ค่ะสวัสดี เอฟ ซี นะคะทางช่องภูผาชาแนลนะคะ เจอกันในคลิปนี้มีแนวทางมาฝากมาตอนนะคะ เป็นแนวทางที่ทุกคนรอคอยขอกันมาหลายนะคะงวดที่แล้วแนวทางของเพิ่นนะคะเลขวิ่งก็มาทั้งหนึ่งและหกเนาะ อ่าชุดสองโตวนะคะ แตกไปที่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะคะ เข้าเต็มๆทั้งบนทั้งล่างนะคะมื้อนี้ได้แนวทางของเพิ่นมาแล้วนะคะสิเป็นตัวใดนะคะ รอเขาติดตามรับชมตัวเลขแนวทางนำกันนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องด้วยค่ะเด้อนะคะ อ่าที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะสิได้บ่พลาดข่าวสารนะคะ แนวทางจากทางช่องค่ะ เอาค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปติดตามรับชมตัวเลขแนวทางนำกันได้เลยค่ะ ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะทางช่องภูผาชาแนลนะคะ เจอกันในคลิปนี้มีแนวทางมาฝากมาตอนนะคะ เป็นแนวทางที่ทุกคนรอคอยขอกันมาหลายนะคะ งวดที่แล้วแนวทางของเพิ่นนะคะ เลขวิ่งก็มาทั้งหนึ่งและหกเนาะ อ่าชุดสองโตวนะคะ แตกไปที่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะคะ เข้าเต็มๆทั้งบนทั้งล่างนะคะมื้อนี้ได้แนวทางของเพิ่นมาแล้วนะคะสิเป็นตัวใดนะคะ รอเขาติดตามรับชมตัวเลขแนวทางนำกันนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องด้วยค่ะเด้อนะคะ อ่าที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะสิได้บ่พลาดข่าวสารนะคะ แนวทางจากทางช่องค่ะ เอาค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปติดตามรับชมตัวเลขแนวทางนำกันได้เลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องชบาพารวยภูผาชาแนลทุกทุกท่าน นะคะอ่ะนะคะมื้อนี้เจอกันนะคะ กับแนวทางของพ่อทองเนาะโอ้ยนะคะชบากะพึ่ง อ่าเข้าไปเบิ่งทาง Facebook เนาะเพจปลอมหลายแฮงนะคะชบาก็บ่รู้ว่าสิจัดการกับเพจปลอมจั่งใดให้มันเบิดไปเนาะหลายแฮงนะคะ ขนาดช่องอ่าน้องภูผาชาแนลนะคะก็เอาไปเฮ็ดเป็นเพจปลอมอยู่ประมาณเกือบสิบเพจเช่นกันกับช่องชบาพารวยเนาะชบาพารวยนี่ก็เพจปลอมหลายแฮงนะคะ ซึ่ง อ่าเห็นว่าชบาลงคลิปทาง YouTube ปึ๊บนะคะเพิ่นสิมาดึงเอาคลิปไปลงเลยนะคะ อ่าชบาก็งงคือกันนะคะก็คือบ่ไปหาเฮ็ดคลิปเอาเองนะคะ อันนี้ก็ ฝากถึงผู้ที่เขามาดูดเอาคลิปเด้อนะคะ อย่าทำหน้าบนหลังคนคักหลายนะคะเนาะกว่าชบาสิได้แนวทางมา กว่าสิได้มาเฮ็ดลงคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งนะคะ แนวทางบ่ได้มาหาง่ายๆนะคะบ่ได้หามาง่ายๆนะคะ อ่าอย่า อ่ามาดึงเอาแต่คลิปไปลงหลายนะคะ เพจปลอมก็หลายแฮงนะคะ ฝากถึงผู้ที่เขาไปติดตามรับชมเนาะ อ่าอย่าไปสนับสนุนเด้อค่ะเด้อเพจปลอมนะคะเนาะ อ่าคือเจ้านั่งอยู่บ้านซื่อๆนะคะบ่ได้ไปแล่นหาแนวทางคือฉบาแต่เอาไปลงให้คนเบิ่งนะคะได้รับเงินค่าโฆษณาอีกนะคะ ทำงานบนหลังคนอีหลีนะคะ ฉบานี่กว่าสิได้แนวทางมาให้ เอฟ ซี นี่โอ้ยจะเป็นยากลำบากนะคะ เจอแต่เพจปลอมนะคะ เจอแต่อ่าพวกที่มาหากินแบบเอาเปรียบคนอื่นเนาะ หลายแฮง อามื้อนี้นะคะ เพจฉบาเพจจริงนะคะฉบาคือจังฉบาเคยแจ้งทุกคนจะมีอยู่แค่สองเพจแค่นั้น อ่าที่จริงมันบ่แม่นเพจดอกค่ะ ตัวนี้มันจะเป็น Facebook ส่วนตัวฉบาเนี่ย ที่ฉบาเอาให้เบิ่งนะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้คือจะมีรูปน้องภูผามีอันนี้ อันนี้จะเป็นผู้ติดตามแค่ สองหมื่น ค่ะ อันนี้มันเป็น Facebook ส่วนตัวฉบาดอกนะคะฉบาสิโพสต์แบบเวลาฉบากินนั่นกินนี่แบบอยู่บ้านใช้ชีวิตกับครอบครัวอีหยังฉบาจะโพสต์อยู่ในเฟซนี่นะคะ แล้วก็จะเป็นเพจหลักๆของฉบาจะเป็นเพจนี้นะคะ เพจนี้เท่านั้นนะคะ ที่เป็นของฉบาผู้ติดตามได้แค่ สองหมื่นแปดพัน เพราะฉบาเพิ่งมาเฮ็ดนอกนั้นนะคะมีแต่เพจปลอมทั้งนั้นเลยนะคะ อย่าเข้าไปเบิ่งอย่าเข้าไปติดตามนะคะ นะคะ ให้เบิ่งของจริงของแท้ก็พอแล้วนะคะ มื้อนี้หลายแฮงฉบาเลื่อนไปไสก็พ้อแต่เพจปลอมนะคะ อ่ะนะคะ เจอกันกับแนวทางพ่อทองเนาะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ไว้นำนะคะอ่ะงวดที่แล้วนะคะ เป็นจังไดแนวทางของพ่อทอง ได้หมานได้เฮกันนะคะอ่ะเขาตัวเน้นของพ่อเพิ่นเลยเนาะ หกหนึ่งหนึ่งหกนะคะ แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะ อ่าหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ เลขวิ่งมาหนึ่งกับหกอันนี้คือตัวอย่างของงวดที่แล้วเนาะ อ่า คุณพ่อจะให้เลขมางวดละเก้าคู่แบบนี้ นะคะ ทุกรอบเพราะว่ามันเป็นชุดใหญ่ชุดเต็มแล้วก็จะมีตัวเน้นมาให้แล้วตลอดเพิ่นนะคะอ่ามื้อนี้ฉบาได้มาแล้วแนวทางของคุณพ่อทอง อ่า เอ ซี ที่มักนำเพิ่นบ่ นะคะก็มาติดตามรับชมกันอยู่ในคลิปนี้แหล้วเนาะ แนวทางก็มีเขามีหลุดเป็นธรรมดาเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ นะคะเป็นธรรมดานะคะ มีเข้ามีหลุดเนาะ อ่าพ่อทอง เดี๋ยวฉบาเปิดไลน์ก่อนเด้อค่ะแป๊บหนึ่ง อ่าพอคุณพ่อเพิ่นส่งมาให้แล้วนะคะ เอ่อทางโซนใดฝนตกแน่เนาะค่ะเมื่อคืนนี่นะคะ เพราะว่าอ่าบ้านฉบาก็ตกอยู่เด้อยู่สกลก็ตกนะคะเพราะว่าฉบากลับมาสกลเนาะ อ่าที่สกลนครนะคะ ตกอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่แห้งนะคะ ตกบ่แห้งตกแป๊บเดียวนะคะ แต่ว่าก็ อ่า เฮ็ดให้อากาศเย็นจักหน่อยอยู่นะคะ จากร้อนๆก็อากาศเย็นอยู่ค่ะ แต่ว่าก็มีหลายพื้นที่เนาะซึ่ง ตกแห้งลม นะคะ พายุฤดูร้อนนะคะทางอ่าปู่ทรงเงียบเพิ่นส่งมาให้เบิ่งส่งมาให้ฉบาเบิ่งนะคะ อ่าส่งมาให้ฉบาเบิ่งโอ้ยนะคะลมแรงคักนะคะอยู่วัดปู่นะคะหลังคาหลังคาศาลาก็ออกต้นไม้ก็หักนะคะอ่าลูกเห็บมีแต่ลูกใหญ่ๆปู่ส่งวิดีโอมาให้ฉบาเบิ่ง นะคะทางอ่าหนองบัวลำภูเนาะ อ่าอยู่ทางหนองบัวลำภูคืนวันที่สามนะคะ โอ้ตกแห้งคักนะคะ ปูส่งมาให้เบิ่งก็เป็นตาย้านคือหยังนี่ปูอัดวิดีโอมาให้เบิ่งตอนมันลมแรงๆนะคะ หลังคาศาลาก็ออก ต้นไม้ก็หักนะคะ ช่วงนี้ก็ระวังแต่พายุฤดูร้อนเนาะค่ะเนาะ เขตพื้นที่ถ้าฝนมาก็ได้ อะ เลขวิ่งรอบนี้นะคะ ได้ก็คือวิ่งโอ้วิ่งรอบนี้มาแค่สองตัวเด้อนี่ นะคะเลขวิ่งรอบนี้มาแค่สองตัว เลขวิ่งคือ แปดกับหกนะคะอ่ะเดี๋ยวฉบาเขียนเลขที่เพิ่นให้จับชุดเองก่อนเนาะ จับชุดเองนะคะ นี่ทุกคนไปจับเอง เพราะว่าจับชุดเองกับเขาเพื่อน โอ้งวดเมื่อกี้จับชุดเองบ่เข้านะคะเออเข้าอยู่ค่ะ เข้าหนึ่งหกเนาะ เข้าหนึ่งหกอยู่ เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นคล้ายๆเลขกำลังวันนะคะ เราเอาไปจับเอง ถ้าบ่มักที่คุณพ่อเพิ่นจับให้ก็คือเอาไปจับเองได้เลย อ่ะ อันนี้เป็นเลขชุดจับเอง นะคะ อ่า ชุดนี้จับเองเด้อค่ะเด้อนะคะ อ่า เลขวิ่งนะคะ ไปที่แปดกับหกเนาะ อ่า แล้วก็มาเบิ่งบัดนี้ว่าคุณพ่อเพิ่นสิเน้น อ่า ตัวใด นะคะสิเน้นตัวใดเนาะ อ้าวรอบนี้ตัวเลขมาแค่ แปดเจ็ดโตนะคะรอบนี้ตัวเลขอ่าประหยัดลงสามชุด เพราะว่าเลขวิ่งแปดนี่มันได้ชน แปดชนนะคะ แปดนี่ชนแต่ว่าคุณพ่อเพิ่นให้เด่น แปดชนแต่ว่าพ่อเพิ่นให้เด่นหก นะคะแปดชนแต่เด่นหก ฮะ คุณพ่อเพิ่นให้มาแบบนั้นเนาะ อ่ะนะคะจับคู่บัดนี้มี หกสาม หกเจ็ด หกเก้า แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดเก้า และก็ แปดหกอ่ะรอบนี้ได้มาแค่นี้ค่ะ อ่ารอบนี้ได้มาแค่นี้นะคะคุณพ่อส่งมาให้นะคะกับลูกหลานหน่อยเพิ่นนี่ ยิ้มออกแล้วว่าซั่นเลขงวดว่างึ่งถือพ่อเพิ่นว่านะคะ ยิ้มได้แล้วนะคะเลขออกว่าซั่นพ่อเพิ่นว่านะคะ อ่ะแนวทางมักชอบติดตามกันบ่มักปล่อยผ่านเด้อ นะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะใช้ดุลพินิจในการรับชมเอานะคะอ่าฝากตอนกันไว้นะคะใบเก่าใบใหม่ดูให้ชัดเจนเนาะเดี๋ยวจะบาเขียนก่อน แป๊บหนึ่งนะคะอ่ะตัวที่เข้าเนาะ หนึ่งเจ็ดแล้วก็หกหนึ่งนะคะเลขวิ่งมาหนึ่งกับหกเห็นบ่คะหนึ่งกับหกก็มาเนาะอ่านี่ตัวนี้เป็นใบเก่าเด้อ เขียนไว้ก่อน อ่าดูวันที่เอาเบิ่งวันที่ให้ชัดเจนนะคะเอาแคปหน้าจอไว้เบิ่งตัวอย่างเก่าตัวอย่างใหม่คุณพ่อเด่นหก อ่าคุณพ่อเด่นหกนะคะเนาะพิจารณาเบิ่งหกสามหกเจ็ดหกเก้านะคะรอบนี้เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นเด่นหกเด้อนะคะ พิจารณาเบิ่ง มักชอบติดตามกันได้บ่มักปล่อยผ่านเนาะค่ะเนาะ อ่า งวดที่แล้วพ่อก็เด่นหกงวดนี้พ่อเด่นหกมาอีก หรือว่าหกสิมาอีกนะคะเฮาก็ พิจารณาเบิ่งเอานะคะตัว เน้นตัวเด่นนะคะ ติดหลักหกเลยนะคะอันนี้พอเด่นเด้อนะคะ พิจารณาเบิ่งเนาะให้มาหน่อยกว่าเก่ารอบนี้ได้มาเจ็ดคู่นะคะอันนี้ชุดจับเอง รอบที่แล้วก็เขาหนึ่งหกตัวนี้ชุดจับเอง นะคะอันนี้ก็ชุดจับเองบ่มากที่พอเพิ่นจับคู่ให้ลองเบิ่งเลขกำลังวันตัวนี้นะคะชุดจับคู่เองนะคะใบเก่าใบใหม่แคปหน้าจอให้ชัดเจน นะคะอ่ะนะคะ ขออนุญาตเก็บใบนี้นะคะ ให้ทุกคนได้เบิ่งตัวนี้เด้อ นะคะอ่ะแคปหน้าจอไว้นะคะ ของคุณพ่อทองทางอำเภอประจักษ์ นะคะกราบขอบคุณขอบคุณอีพ่อด้วยค่ะเด้อสำหรับแนวทางนะคะสำหรับแนวทางตัวเลขดีๆ เด็ดๆนะคะ ที่ส่งให้ตลอดมาเนาะกราบขอบคุณขอบคุณอีพ่อหลายๆนะคะอ่าที่แบ่งปันมีน้ำใจฝากตอน เอฟ ซี นะคะ อ่ะนะคะสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณทุกๆยอดไลค์ยอดแชร์ทุกการติดตามนะคะบ่ว่าจะติดตามทางช่อง YouTube อ่าภูผาชาแนลชบาพารวยแล้วก็ทางเพจนะคะชบาพารวยแฟนเพจแล้วก็ชบาพารวยนะคะ ซึ่งเป็น Facebook ส่วนตัวนะคะอ่าเข้าไปเบิ่งรับชมกันได้คือกันมีคลิปมีตัวเลขแนวทางให้เบิ่งคือกันนะคะไปกดติดตามไว้เบิ่งทุกช่องทางสิได้เห็นทุกคลิปนะคะสิได้บ่พลาดเนาะอ่าบางคนก็เป็นแฟนตัวยงเลยนะคะ เบิ่งทาง YouTube เบิ่งทางเพจดีใจนะคะ ที่ทุกคนอ่าชื่นชอบชบาแล้วก็มักนะคะให้การสนับสนุนด้วยการกดไลค์กดแชร์เนาะอ่าได้มีกำลังแรงใจหาแนวทางหาคลิปดีๆมาฝากตอนคุณพ่อคุณแม่นะคะอ่ะสุดท้ายนี้ขอลาไปก่อนให้มันหมานๆเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ